บทที่ห้าสิบสองเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรชายวัยกลางคนรูปร่างอ้วนตัวไม่สูงนักเดินเข้ามาสวัสดีครับคุณลูกค้าทราบว่าท่านจะใช้บัตรม่วงชำระค่าอาหารใช่แล้วมันมีปัญหาหรือไม่ผมตอบอย่างเอื่อยเฉื่อยผมทานอาหารอิ่มแล้วตอนนี้ผมอยากจะกลับไปพักผ่อนแล้วขอทราบอาชีพของท่านได้หรือไม่ครับชายกลางคนถามด้วยรอยยิ้มผมเป็นนักเวท มันเกี่ยวอะไรด้วยกับการกินข้าวจัดการเรื่องการจ่ายเงินเถอะผมอยากกลับแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับเหตุผลที่ร้านของเราตั้งชื่อว่าร้านอาหารฝากชื่อทิ้งไว้เพราะว่าทุกๆท่านที่ทานอาหารที่นี่ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงส่งหรือผู้มีเกียรติในสังคมตราบใดที่ท่านฝากลายมือชื่อทิ้งไว้ที่นี่ท่านจะสามารถได้รับบริการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้อ้อมีเรื่องงอที่ดีขนาดนั้นด้วยได้เลยถ้าอย่างนั้นผมจะทิ้งลายมือชื่อไว้ที่นี่ด้วยกินข้าวโดยไม่ต้องจ่ายเงินไม่เลวไม่ทราบว่าตอนนี้ระดับนักเวทของท่านคือระดับใดผมหยิบบัตรแสดงตัวของสหพันธ์เวทมนต์ออกมานักเวทสูงสุดระดับนี้ เพียงพอหรือไม่สีหน้าของผู้จัดการร้านแสดงความประหลาดใจแต่ยิ้มพอใจตอนที่กล่าวเพียงพอแล้วไม่มีปัญหาเลยครับถ้าอย่างนั้นผมต้องรบกวนท่านแล้วด้วยการลงลายมือง่ายๆไว้บนรายการอาหารขึ้นชื่อสี่รายการผมก็สามารถประหยัดเงินค่าอาหารไปได้หลายเหรียญทองดูเหมือนว่าบัตรประจำตัวนักเวทของผมค่อนข้างจะมีประโยชน์ไม่เลวเลย คนรุ่นต่อมาต่างพากันสรรเสริญเยินยอถึงสายตาที่ยาวไกลของผู้จัดการร้านลายมือชื่อของบุตรแห่งแสงถูกประมูลไปด้วยราคาถึง สองหมื่น เหรียญเพชรในภายหลังผมสุ่มเลือกโรงแรมสำหรับการพักผ่อนตอนกลางคืนตอนเช้าพรุ่งนี้ผมจะต้องไปที่ประตูด้านตะวันออกของเมืองผมนัดหมายกับชายร่างใหญ่ไว้ที่นั่นที่ประตูเมืองตะวันออกมันคลาคล่ำไปด้วยผู้คนมีรถบรรทุกสินค้าจำนวนมากจอดอยู่ริมข้างทาง ผมคาดว่านี่น่าจะเป็นขบวนขนส่งสินค้าที่ผมต้องคุ้มกันนั่นมันเจ้าตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอหลังจากกวาดสายตาหาผมเห็นเขากำลังพูดคุยอยู่กับกลุ่มของพ่อค้าอยู่เฮสวัสดีฉันมาแล้วเราจะออกเดินทางกันตอนไหนอ่านายมาถึงแล้วมาให้ฉันแนะนำตัวให้นายก่อนนี่คือหัวหน้าของขบวนสินค้าที่พวกเราต้องคุ้มกันเมิ่งหลี่ฉือเขาพูดพร้อมกับผายมือไปที่ชายร่างท้วมท่านนี้คือนักเวทสูงสุดอ้อใช่ฉันยังไม่รู้จักชื่อของนายเลยฉันชื่อไห่หลงเหมิงฉันชื่อเว่ยจางกงสวัสดีทุกท่านด้วยเป็นเกียรติที่ได้รับใช้พวกท่านร่วมกับหลงเหมิงพ่อค้าเมิ่งมองผมแบบสงสัยคุณเป็นนักเวทสูงสุดถูกต้องแล้วเป็นอย่างไรไม่เชื่อโอ้ถ้าแสงผู้ยิ่งใหญ่ตอบรับคำขอของข้าเพื่อนของท่านรวมตัวกันเบื้องหน้าเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ป้องกันสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงผมแค่ต้องแสดงความแข็งแกร่งของตัวเองออกมาหลังจากนั้นการเดินทางของผมก็จะง่ายขึ้นมากเมื่อการร่ายเวทของผมจบลงร่างกายของผมปล่อยแสงสว่างจ้าสีขาวออกมาทุกคนรอบๆตัวผมในระยะห้าเมตรถูกผลักให้ถอยออกไปถ้าพวกคุณมีความรู้ทางด้านเวทมนต์อยู่บ้างพวกคุณน่าจะรู้จักเวทมนต์ระดับหกเวทนี้ผมส่งเสียงออกมาจากภายในแสงศักดิ์สิทธิ์เวทมนต์อันทรงพลังของผมได้รับความสนใจจากทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นและพวกเขาต่างเต็มไปด้วยความประหลาดใจผมหยุดการปล่อยพลังเวทสลายแสงศักดิ์สิทธิ์ไปตอนนี้ทุกคนน่าจะเชื่อแล้วสินะเป็นไปตามที่คาดไว้พ่อค้าเมิ่งเดินเข้ามาหาใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอภัยให้พวกเราด้วยพวกเราไม่น่าที่จะสงสัยในตัวคุณเลยนักเวทสูงสุดถ้ามีคุณอยู่การเดินทางครั้งนี้คงจะรับประกันความปลอดพอ ใหญ่ได้หลงเหมิงก็เดินเข้ามาพร้อมกันเมื่อตะกี้นี้ตอนที่ผมปล่อยพลังของเวทแสงศักดิ์สิทธิ์เขาไม่สามารถต่อต้านได้เลยแม้แต่นิดเดียวเขากล่าวอย่างอายๆถ้าให้พูดความจริงฉันก็สงสัยในความสามารถของนายอยู่ในตอนแรก แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันมันมีตาไม่มีแววในทางการเดินทางครั้งนี้กลุ่มทหารรับจ้างของฉันจะทำตามคำสั่งของนายด้วยการชื่นชมของทุกคนผมเริ่มตัวลอยแล้วพวกนายไม่ต้องทำแบบนั้นฉันแค่ไม่ต้องการให้ทุกคนคิดว่าฉันมาที่นี่เพื่อหาประโยชน์หือๆนายยังเป็นผู้รับผิดชอบฉันไม่ต้องการอำนาจสั่งการใดๆแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็แค่เรียกหาฉันก็พอผ่านไปง่ายๆอย่างนั้นการเดินทางก็ได้เริ่มต้นขึ้นผมกับกลุ่มทหารรับจ้างของหลงเหมิงเริ่มคุ้มกันขบวนขนส่งสินค้าที่มีรถมาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคันเพราะว่าผมแสดงพลังอันแข็งแกร่งให้พวกเขารู้ทุกคนเลยปฏิบัติกับผมด้วยความยกย่องจัดการให้ผมอยู่ในรถม้าที่หรูหราที่สุดได้รับอาหารที่ดีที่สุดในระหว่างการเดินทางเหมือนผมกลายเป็นภาระไปเลยดูเหมือนว่าการเรียนเวทมนต์จะไม่ได้แพร่หลายมากนักที่นี่การรู้เวทมนต์มีประโยชน์มากไม่เพียงแต่จะไม่ต้องจ่ายค่าอาหารในร้านแต่ผมยังสามารถเดินทางฟรีกินฟรีในขบวนพ่อค้าอี ก็ด้วยห้าห้าห้ารถม้าที่ผมนั่งอยู่ปกติจะอยู่ในตอนกลางของขบวนถ้าจะกล่าวถึงความตั้งใจก็คือผมจะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึงจากหัวขบวนไปสุดที่ท้ายขบวนตอนที่ผมสลืมสลือกำลังงอจะหลับมีคนเขย่าตัวผมอาหลงเหมิงเขาดูเหมือนจะหมดแรงมีเหงื่อเป็นเม็ดเกาะอยู่ที่คิ้วเกิดอะไรขึ้นผมถามอย่างขี้เกียจนี่ไม่ดีแล้ว ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับกลุ่มโจรหลงเหมิงพูดอย่างตระหนกเป็นไปไม่ได้มันจะมีใครกล้าปล้นขบวนสินค้าขนาดใหญ่แบบนี้ด้วยเหรอในความคิดของผมผมจินตนาการถึงกลุ่มโจรประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนอพวกเราเจอโจรกลุ่มใหญ่ทำไมนายไต มาออกไปดูเองล่ะหลงเหมิงกำลังตื่นตระหนกจริงๆดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติต้องมีอะไรไม่เหมือนกับที่ผมคิดไว้เกิดขึ้นผมลงจากรถมาแล้วก็ต้องตกตะลึงกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมหลงเหมิงถึงเต็มไปด้วยวยอเหงื่อเพราะว่าเหงื่อเย็นๆก็เริ่มออกมาเหมือนกันที่ผมนี่แหละบนยอดเนินผมเห็นกลุ่มคนมากกว่าสามร้อยคนยืนอยู่ช่างเป็นกลุ่มโจรที่ใหญ่จริงๆผมมาเจอกับโชคร้ายๆนี่ได้ยังไงกันผมก็จะเดินทางอย่างเรียบๆร้อยๆทำภารกิจให้สำเร็จอย่างสงบแต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะไม่ยอมดูเหมือนว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วกลุ่มทหารรับจ้างของหลงเหมิงตัวหลงเหมิงเองและผมเดินออกไปข้างหน้าด้วยกันกลุ่มโจรลงมาจากเนินเขามาหยุดอยู่ข้างหน้าของพวกเราในพริบตากระจายตัวกันไปทุกทิศทางสร้างเป็นวงล้อมอันแน่นหนาขึ้นมาสอเสือไม้เอกงอหัวหน้าของพวกแกออกมาคุยกันกลุ่มโจรตะโกนออกมาอย่างพยองหลงเหมิงพ่อค้าเมิ่งและผมมองหน้ากันไปมาใครจะไปอะมีคนผลักผมนี่ นี่มันไม่ใช่แล้วมั้งผมคิดแต่ผมออกมายืนอยู่ข้างหน้าสุดแล้วลองดูก็แล้วกันด้วยความสัตย์จริงผมไม่คิดว่าการหนีไปคนเดียวจะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้แน่นอนว่าผมอาจจะหนีแต่ไม่ใช่ตอน นี้ตอนนี้มันยังไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อันตรายขนาดนั้นผมก้าวไปข้างหน้า สองถึงสาม ก้าวไม่ทราบว่าท่านสุภาพบุรุษต้องการความช่วยเหลืออะไรจากพวกเราหลังจากที่ผมถามกลุ่มโจรเริ่มส่งเสียงหัวเราะอย่างหยิ่งพยองหนวกหูมากแกคิดว่าพวกข้าเป็นใครทิ้งข้าวของเอาไว้ทั้งหมดแล้วข้าพ่อของเจ้าจะปล่อยเจ้าไปสักครั้งถ้าไม่อย่างนั้นห้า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 ตัวหัวหน้าในชุดเกราะรบสีดำพูดเสียงดังเชียวพี่ใหญ่ พวกเราต่างผ่านชีวิตกันมาไม่ง่ายทำไมไม่ปล่อยพวกเราไปล่ะผมพยายามขอร้องปล่อยพวกแกไปพวกข้าอดทนรอกันมาเป็นเดือนกว่าจะเจอขบวนสินค้าที่น่าสนใจขบวนที่ร่ำรวยขนาดนี้แล้วแกจะให้พวกข้าปล่อยอไปฝันอยู่หรือไงดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผ่านไปง่ายๆเสียแล้วทันใดนั้นผมก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมานึกย้อนกลับไปตอนที่คุยกับอาจารย์ตี้อาจารย์ตี้เคยบอกผมว่าผู้คนในอาณาจักรซิลต้าให้ความสำคัญกับชื่อเสียงมากโดยเฉพาะชื่อเสียงและความภูมิใจของอัศวินดูเหมือนว่าผมน่าจะใช้ประโยชน์จากจุดนี้ได้บอกคุณแล้วผมเป็นคนฉลาดขอถามท่าน ผู้เป็นหัวหน้าท่านเป็นอัศวินใช่หรือไม่คำพูดของผมฟังแข็งแรงและหนักแน่นมุ่งเป้าไปที่หัวหน้าโจรในชุดเกราะสีดำนั่นยังไม่ทันที่เขาจะได้ตอบเจ้าโจรที่ยืนอยู่ข้างๆตะโกนออกมาเหมือนกับว่า หาชนะการต่อสู้แล้วแน่นอนหัวหน้าของพวกเราเป็นอัศวินสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่หัวหน้าโจรมีสีหน้าที่แสดงให้เห็นถึงความภูมิใจไม่เลวเลยพวกเขาติดกับดักของผมแล้วบทที่ห้าสิบเอ็ดกินและกิน ผมถามเจ้าหน้าที่สาวที่ทำหน้าที่อยู่รางวัลของภารกิจระดับ เอส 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 นี่มหาศาลนักใครจะสามารถจ่ายเงินให้ได้ คราวนี้ไม่แค่เพียงแต่เธอที่ส่งยิ้มมาให้ผมแต่ผู้คนที่อยู่รอบๆผมมองมาที่ผมเหมือนกับว่าผมเป็นคนโง่พวกเขามองอะไรกันผมแค่ไม่รู้แค่นั้นเองก็ตอนนี้มันเป็นครั้งแรกที่ผมออกมาเดินทางในโลกกว้างนะผมไม่สนใจพวกเขาหรอกตั้งแต่มีการก่อตั้งสมาคมทหารรับจ้างขึ้นมาภารกิจนี้ก็มีระดับสูงสุดอยู่แล้วมันอยู่ที่ระดับนี้มาแล้วนับ หนึ่งพัน ปีถ้ามีใครสักคนสามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จจะพวกเขาสามารถเดินทางไปรับรางวัลได้ที่เมืองหลวงพลังของสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์ถ้าจะเพิ่มขึ้นอย่างมาถ้ามันผ่านพิธีการจดจำเจ้าของอาจารย์ที่เคยบอกกับผมเอาไว้แล้วว่าต่อให้ผมหาสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์พบผมก็อาจจะไม่สามารถครอบครองมันได้ผมจะครอบครองมันได้ก็ต่อเมื่อสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์นี้ยอมรับผมเรื่องนี้ผมรู้แล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่ เองแล้วคุณหาภารกิจที่ผมต้องการได้หรือยังครับพอมีคนจำนวนมากคอยจ้องมองอยู่ผมรู้สึกอยากที่จะกลับออกไปแล้วนี่คือภารกิจที่ตรงกับความต้องการของคุณข้ามันเป็นภารกิจระดับ บี เป็นภารกิจคุ้มกันพ่อค้าเดินทางไปยังเมืองหลวงของอาณาจักรซิลต้าเมืองซิลต้ารางวัลของภารกิจสามร้อยเหรียญเพชรแต่ว่าโดยปกติแล้วว่าภารกิจแบบนี้จะถูกรับโดยกลุ่มของทหารรับจ้างคุณเพียงคนเดียวจะทำไหวหรืออาปกติแล้วกลุ่มทหารรับจ้างมีกันอยู่กี่คน มันน่าจะดีกว่าถ้าจะหาคนอื่นมาร่วมรับภารกิจนี้ด้วยกันความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสา มอ มันไม่แน่นอนแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่น้อยกว่าสิบคนผมมองไปรอบๆอย่างสังเกตแล้วตะโกนขึ้นทันทีมีกลุ่มของทหารรับจ้างกลุ่มไหนต้องการรับภารกิจนี้ไหมผมต้องการจะร่วมในภารกิจด้วยผมนี่ฉลาดจริงๆถ้าผมไม่ต้องการทำภารกิจนี้ด้วยตัวเองคนเดียวถ้าอย่างนั้นผมก็แค่หากลุ่มทหารรับจ้างเข้าร่วมช่างเป็นความคิดที่วิเศษผมอาจจะไม่ได้เจอกับกลุ่มโจรแต่ถึงผมจะเจอพวกเขาก็จะเป็นคนจัดการมันเองด้วยวิธีนี้ผมจะปลอดภัยอย่างแน่นอนผมนี่มันฉลาดเกินไปแล้ว ในระหว่างที่ผมเริ่มใจลอยกับความฉลาดปราดเปรื่องของตัวเองผมได้ยินเสียงดังลั่นลอยมาถ้าอย่างนั้นนายมาร่วมมือกับเอ ราได้พวกเรากำลังคิดที่จะรับภารกิจนี้อยู่แล้วเฮ้ทำไมเสียงดังอย่างนี้มันทำให้ผมตกใจกลัวนะผมรีบหันไปมองหาเจ้าของเสียงดังก้องนั้นหวาเขาตัวใหญ่มากดูแล้วความสูงของเขาน่าจะเกินสองเมตรน่าจะสูงสักสองเมตรสามสิบเซนติเมตรบนใบหน้าของเขามีเครายาวบนหลังสะพายขวานยักษ์ย้ายอยู่ด้วยการมองเพียงครั้งเดียวผมบอกได้เลยว่าเขามีพลังแข็งแกร่งเขาต้องฝึกฝนวิชาการต่อสู้สวัสดีครับพวกคุณเป็นกลุ่มทหารรับจ้างใช่ไหมพวกเรามีคนอยู่ประมาณยี่สิบคนอยู่ในกลุ่มแต่พวกเราทั้งหมดเป็นผู้ฝึกฝนวิชาการต่อสู้พวกเรามาจากอาณาจักรซิลต้าดังนั้นเราอยากรับภารกิจนี้เพื่อที่จะได้ใช้มันเดินทางกลับบ่อ หานอได้สะดวก พวกเรากำลังขาดนักเวทอยู่พอดีเป็นยังไงจะร่วมมือกับพวกเราไหมทหารรับจ้างยี่สิบคนฟังดูไม่เลวไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลยแต่ผมไม่รู้ความแข็งแกร่งของพวกเขาดูจากลักษณะของเขาแล้วถ้าเขามีจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับพิภพนั่นก็จะดีมากแล้วตอนนี้นายเป็นนักรบระดับไหนแล้วฉัน ฉันอยู่ระหว่างการเลื่อนระดับที่ถ้าทำได้สำเร็จจะสามารถได้การรับรองเป็นอัศวินแล้วส่วนคนที่เหลือในกลุ่มส่วนใหญ่เป็นนักรบขั้นกลางนักรบขั้นกลางเทียบเท่ากับนักเวทขั้นกลางอ้อหรือให้พูดก็คือนายเป็นนักรบชั้นสูงถ้าอย่างนั้นก็ดี ฉันหวังที่จะร่วมกลุ่มกับพวกนายจนกว่าภารกิจนี้จะสำเร็จอย่างไรก็ตามฉันมีเงื่อนไขบางอย่างที่ต้องให้นายเห็นด้วยถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาจะไม่มากเท่าไรแต่ผมรู้สึกชอบเจ้าตัวใหญ่คนนี้มากคนตัวใหญ่มองหน้าผมด้วยสายตาว่างเปล่าสักพักหนึ่งเลยเงื่อนไขอะไรผมพึมพำทบทวนกันตัวเองก่อนที่จะกล่าวเงื่อนไขออกไปมันมีอยู่สามเงื่อนไขข้อแรกฉันอยากให้พวกนายเตรียมรถมาไว้ให้ฉันด้วยอย่างที่รู้ฉันเป็นนักเวทร่างกายของฉันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นข้อสองฉันไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างของนายพวกเราแค่ร่วมมือกันหรือที่เรียกว่าพันธมิตรดังนั้นฉันไม่อยากให้พวกนายมาออกคำสั่งกับฉันแน่นอนถ้ามีอันตรายใดๆเกิดขึ้นฉันจะช่วยจัดการด้วยข้อสุดท้ายฉันต้องการเงินรางวัลสิบเหรียญทองเงื่อนไขสองข้อแรกออกจะดูมากเกินไปหน่อยแต่ข้อสุดท้ายจริงๆแล้วพวกเขาได้เปรียบคนตัวโตคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ไม่นานก่อนที่จะตอบตกลงสำหรับพวกเขาที่ต้องเพิ่มมาก็เพียงแต่หารถมาให้ผมนั่งก็แค่นั้นเองส่วนผมนะเหรอผมจะเอาเงินไปทำอะไร มันก็แค่จะเปลี่ยนตัวเลขในบัตรแค่นั้นเองอีกอย่างพวกเขาต้องแบ่งเงินที่เหลือกันระหว่างคนยี่สิบคนถ้าผมเรียกร้องเงินจำนวนมากกว่านี้พวกเขาแทบจะไม่ได้อะไรเลยผมน่ะเป็นคนใจดีอย่างสุดๆแถมยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์อย่างยิ่งหลังจากทำเรื่องรับภารกิจและนัดแนะกันอย่างเรียบร้อยแล้วว่าจะรวมตัวกันที่ไหนพวกเราออกจากสมาคมทหารรับจ้างเรื่องแรกเลยที่ผมอยากจะทำคือหาร้านอาหารดีๆเพื่อปลอบโยนท้องของผมครั้งสุดท้ายที่ผมกินได้อย่างเต็มคราบก็ที่บ้านของคุณลุงแน่นอนผมได้แต่กินอาหารแห้งตลอดการเดินทางตอนนี้ท้องของผมเกือบจะก่อจลาจลอยู่แล้วหลังจากออกมาจากสมาคมแล้วเดินต่อมาได้อีกสักพักผมก็เห็นร้านอาหารที่มีป้ายขนาดใหญ่ร้านอาหารฝากชื่อทิ้งไว้ช่างเป็นชื่อที่น่าสนใจอะไรเช่นนี้ผมจะกินที่นี่ก็แล้วกันทันทีที่ผมเข้าไปในร้านอาหาร รับบริกรเดินเข้ามาต้อนรับสวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มากันกี่ท่านครับมีแค่ผมคนเดียวเลือกที่เงียบๆให้ผมหน่อยได้เลยครับชั้นสองจะเงียบกว่าหน่อยผมจะพาขึ้นไปครับผมเดินตามบริกรขึ้นไปที่ชั้นสองแล้วนั่งลงที่โต๊ะข้างหน้าต่างเหมือนที่คาดไว้มันค่อนข้างจะเงียบสงบบางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาอาหารมีลูกค้าอยู่ไม่กี่โต๊ะเท่านั้นวันนี้มีอาหารพิเศษอะไรบ้าง ผมเริ่มที่จะหมดความอดทนแล้วท้องของผมมันไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยมันเริ่มส่งเสียงประท้วงแล้วอาหารพิเศษของเราวันนี้มีผัดหัวใจเป็ดหมูตุ๋นเขาไล่รายการอาหารออกมาสิบอย่างที่แตกต่างกันฟังดูแล้วหนัก หาสนใจไม่เลวน่าจะอร่อยผมเริ่มน้ำลายไหลพอแล้วไม่ต้องพูดต่อแล้วรายการที่นายพูดมาเมื่อกี้ทำมาให้หมดแล้วก็ขอหมั่นโถสิบลูกอาเอาข้าวต้มมาด้วยรีบๆเลยคุณลูกค้าจะทานหมดหรือครับบริกรที่สงสัยได้พบกับถังข้าวแล้วแค่รีบๆไปเอาอาหารมาขึ้นโต๊ะจะต้องถามอะไรให้มากนัก ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่จ่ายเงินสักหน่อยหลังจากส่งบริกรกลับไปแล้วผมเริ่มคาดหวังกับความอร่อยของอาหารแล้วร้านนี้ทำอาหารไม่ช้าเลยในเวลาไม่นานนักโต๊ะของผมก็เหมือนกับเป็นโต๊ะในงานเลี้ยงมีอาหารวางอยู่เต็มโต๊ะมันไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมยังไม่ได้เริ่มดื่มผมจะพูด ถึงมันเมื่อผมมีโอกาสในอนาคตปากของผมเริ่มเปิดกว้างขึ้นผมหยิบตะเกียบแล้วเริ่มทำงานความเร็วของผมนั้นไม่เร็วนักมันใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวในการทำงานนี้สำเร็จอันที่จริงแล้วผมไม่ได้ใช้เวลามากนักในแต่ละจานไม่ว่ารสชาติของมันจะเป็นอย่างไรมันแค่ไหลลงไปสู่ท้องของผมโดยตรงไม่เลวไม่เลวเลยจริงๆบริกรเก็บค่าอาหารด้วยบริกรคนเดิมเดินเข้ามาทั้งหมดสามเหรียญทองกับอีกสี่เหรียญเงินครับโอ ผมหยิบบัตรม่วงออกมาจากกระเป๋าที่อกเสื้อแล้วส่งให้เขาใช้บัตรได้ใช่ไหมตอนที่บริกรเห็นผมหยิบบัตรสีม่วงออกมาหน้าของเขาเริ่มแสดงความเคารพออกมากรุณารอสักครู่ผมจะไปตามผู้จัดการมาก่อน ครับในการที่จะใช้บัตรม่วงเขาต้องตามหาผู้จัดการของเขายุ่งยากจริงๆช่างมันเถอะรอก็ได้แล้วผมก็นั่งรออยู่ที่นั่นโดยไม่มีการเคลื่อนไหวบทที่ห้าสิบสามการโจมตีของหัวหน้าโจรถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเดิมพันกันเป็นอย่างไรเดิมพันเดิมพันอะไรแน่นอนเขาไม่ได้มองผมอยู่ในสายตาผมทำท่าเหมือนต้องครุ่นคิดอยู่เล็กน้อยเดิมพันว่าท่านไม่สามารถที่จะเอาชนะข้าได้คำพูดของผมส่งผลทันทีกลุ่มโจรระเบิดเสียงหัวเราะดังละนอนอกจากกลุ่มโจรที่ยืนอยู่ข้างๆหัวหน้าของพวกมันหัวหน้าโจรตอบทันทีโดยไม่มีการหยุดคิดแม้แต่นิดเดียวได้ข้าจะเดิมพันกับเจ้าแต่พวกเราจะไม่เดิมพันแค่สินค้าในขบวนเท่านั้นพวกเราจะเดิมพันชีวิตทุกคนในขบวนของพวกเจ้าด้วยยังอยากที น่ะจะเดิมพันอยู่ไหมดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้โง่นักใช้ชีวิตของกลุ่มผมเป็นเครื่องต่อรองตอนนี้ผมถูกผลักให้ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ลำบากแล้วผมต้องรับผิดชอบชีวิตของผู้คนจำนวนหลายร้อยชีวิตขอเวลาพวกข้าปรึกษากันก่อนผมหันกลับมาพูดกับพรรคพวกข้างหลังพวกคุณได้ยินสิ่งที่ผมพูดกับหัวหน้าโจรอยู่แล้วพวกคุณคิดกันอย่างไรบ้างหลงเหมิงกล่าวอย่างตื่นเต้นฉันไว้ใจนายนักเวทสูงสุดฉันฝากชีวิตไว้กับนายได้ฉันมั่นใจว่านายจะเอาชนะมันได้พี่น้องทั้งหลายพวกนายว่ายังไงกันกลุ่มทหารรับจ้างของหลงเหมิงตอบกันเป็น เสียงเดียวกันพวกเราเดิมพันเป็นกลุ่มที่มีความกล้าหาญมากผมหันไปที่หัวหน้าขบวนพ่อค้าเมิ่งแล้วพวกคุณล่ะพวกคุณจะฝากชีวิตของพวกคุณไว้ในมือผมไหมพ่อค้าเมิ่งดูเหมือนว่าจะลังเลเล็กน้อยให้ผมคุยกับหัวหน้าพวกมันก่อนได้ไหมทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองถึงแม้ว่ากลุ่มทหารรับจ้างของหลงเหมิงจะจับจ้องไปที่เขาแต่ผมไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมาได้เลยคุณสามารถเจรจากับพอวกเขาดูก่อนได้ผมเดินเป็นเพื่อนไปกับพ่อค้าเมิ่งที่พูดกับกลุ่มโจรด้วยความสุภาพถ้ากลุ่มของพ่อค้าไม่ร่วมเดิมพันด้วยพวกท่านจะปล่อยพวกเราไปโดยแค่ยึดสินค้าไว้ได้ไหมไม่มีการตายหัวหน้าโจรตอบอย่างหมดความอดทนได้พวกแกมันเรื่องมากกันจริงๆรีบๆตัดสินใจว่าจะทำยอ อังไงกันพวกข้าสามารถจัดการพวกเจ้าได้อย่างง่ายดายตั้งแต่ต้นอยู่แล้วที่ตอบรับคำขอของพวกแกก็เพื่อพวกแกจะได้ยอมแพ้อย่างสบายใจถ้าไม่รีบตัดสินใจให้เร็วจะไม่เหลือความเกรงใจให้อีกแล้ววนะพ่อค้าเมิ่งคิ้วขมวดหันมาบอกผมอย่างช่วยไม่ได้ผมต้องรับประกันความปลอดภัยของทุกคนผมหวังว่าคุณจะเข้าใจหลังจากนั้นเขาหันไปทางหัวหน้าโจรพวกเราจะมอบสินค้าทั้งหมดให้พวกคุณผมแอบถอนหายใจตอนแรกพวกเขามีโอกาสที่จะถอยได้โดยไม่เสียอะไรแล้วแท้ๆเหมือนกันกับผมตอนนี้ผมไม่ควรต้องทำการต่อสู้มันไม่มีความหมายอะไรแล้ว แต่อย่างไรก็ตามคำพูดก็เหมือนกับสายน้ำไหลพูดออกไปแล้วไม่สามารถเก็บมันกลับคืนมาได้มองเห็นหัวหน้าโจรมีท่าทีพอใจ ผมที่ปกติเป็นคนที่มีอารมณ์โกรธน้อยมากรู้สึกถึงความไม่พอใจที่ก่อขึ้นในตัวผมพูดอย่างเรียบๆกับพ่อค้าเมิ่งเป็นคนแรกเมื่อคุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวผมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมกับกลุ่มทหารรับจ้างของหลงเหมิงจะยุติภารกิจคุ้มกันลงสัญญาระหว่างเราถือเป็นอันสิ้นสุดพ่อค้าเมิ่งส่ายหัวถอนหายใจกลับไปดูเหมือนว่าเขาจะกลับไปจัดการกับสินค้าเพื่อที่จะส่งให้พวกโจรตอนนี้ข้าเป็นตัวแทนของตัวเองรวมทั้งของพี่น้องทั้งยี่สิบคนในการต่อสู้เดิมพันกับท่านถ้าข้าชนะท่านจะปล่อยพวกข้าไป ถ้าข้าแพ้ชีวิตของพวกเราแล้วแต่ท่านจะจัดการผมกัดฟันพูดอย่างแน่วแน่ด้วยความแข็งแกร่งของผมผมเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะแพ้ให้กับอัศวินสวรรค์ดี เจ้าหนูดูเหมือนแกจะมีความกล้าอยู่บ้างมาเลยพวกโจรทั้งหมดหลบออกไปสร้างพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ไว้ตรงกลางดูเหมือนว่าพวกนอจากอาณาจักรซิลต้าจะให้ความสำคัญกับความยุติธรรมในการต่อสู้มากกลุ่มทหารรับจ้างของหลงเหมิงก็ออกไปยืนล้อมอยู่เป็นวงสร้างความมั่นใจให้ผมมากขึ้นพอสมควรกลุ่มพ่อค้ามองดูอยู่จากระยะไกลรอให้การต่อสู้นี้จบลงเพื่อจะได้ส่งมอบสินค้า ห้าของพวกเขาให้กับกลุ่มโจรผมยิ้มอย่างมั่นใจให้กับกลุ่มทหารรับจ้างของหลงเหมิงเอ่ยคำพูดเสียงดังพี่น้องทั้งหลายเชื่อมั่นในตัวผมผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่ผมจะพาทุกคนออกจากเรื่องยุ่งยากนี้ได้อย่างแน่นอนที่บริเวณตรงกลางของวงล้อมนี้หัวหน้าโจรกับผมยืนเผชิญหน้ากันอยู่ผมถอดเสื้อคลุมตัวนอกออกโยนไว้ด้านข้างสะบัดมือข้างขวาเบาๆออกมาถุงเก็บของมิติเจ้าหนูแกเป็นนักเวท ถ้าอย่างนั้นแกใช้ม้าไม่เป็นแน่ได้ข้าจะไม่ใช้เหมือนกัน พวกเราเริ่มการต่อสู้ได้แล้วดูเหมือนว่าหัวหน้าโจรจะเป็นอัศวินสวรรค์จริงๆเขามีท่วงท่าของอัศวินอยู่บนตัวผมล้วงเข้าไปในถุงเก็บของมิติหยิบชุดคลุมเวทแห่งเทพแสงออกมาอย่างไรก็ตามตอนนี้บนบ่าของผมแบกไว้ด้วยชีวิตของคนอื่นอีกยี่สิบชีวิตผมต้องระวังอย่างมากหลังจากสวมชุดคลุมเวทแล้วพลังเวทของผมเพิ่มขึ้นอีกมากผมร่ายเวทป้องกันหลายอย่างลงบนตัวเองมา มาให้ฉันดูหน่อยว่าอัศวินสวรรค์มีพลังขนาดไหนเจ้าโจรหัวเราะก้องชักดาบออกมาลอยพุ่งตรงมาที่ผมเร็วมากผมมองเห็นเป็นเพียงเงาที่วาบขึ้นมาชั่วขณะ แล้วเขาก็มาปรากฏตัวข้างหน้าผมผมยังมองไม่ชัดเลยตอนที่มีดาบฟันลงมาที่ไหล่ของผมเขารวดเร็วมากเร็วมากจนผมไม่มีเวลาที่จะใช้เวทเคลื่อนย้านยาผมวาดมือขวามีลำแสงสว่างออกมามันขวางดาบนี้ได้ทันพอดีเจ้าโจรร้ายชะงักไปเล็กน้อยแกเป็นนักเวทหรือนักรบทำไมใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ได้นี่ไม่ใช่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้มันก็แค่วิธีใช้พลังเวทอีกแบบหนึ่งเท่านั้นนี่เป็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผมตอนนี้ผมสามารถใช้เวทมนต์พื้นฐานโดยไม่ต้องไล่เวทได้แล้วผมแค่ต้องตั้งเจตจำนงหลังจากนั้นถ้าแสงก็จะรวมตัวกันเป็นสิ่งที่ผมต้องการผมต้องใช้เวลาถึงสามปีในการเรียนรู้เรื่องนี้แต่มันจะยังมีความแตกต่างระหว่างผมกับอาจารย์ตี้พลังของผมนั้นเหมือนกับการใช้จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อย่างคาดไม่ถึงตอนนี้การโจมตี ของหัวหน้าโจรไม่ถูกตัวผมเลยเพราะผมป้องกันได้ดีแต่ถึงผมจะป้องกันการโจมตีได้ทั้งหมดแต่ทั่วร่างซีกขวาของผมเริ่มจะมีอาการชาขึ้นมาแล้วอย่างไรเสียการต่อสู้ระยะประชิดด้วยอาวุธระยะสั้นไม่ใช่จุดเด่นของนักเวทอยู่แล้วผมต้องไม่ให้โอกาสอย่างนี้กับเขาอีกด้วยการเคลื่อนย้ายระยะใกล้ผมย้ายตัวเองออกมาจากระยะโจมตีของเขาดูเหมือนว่าผมจะต้องใช้เวทที่แรงขึ้นกว่าเดิมจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาทรงพลังมากการโจมตีเพื่อลองเชิงของเขาเกือบจะทำให้ผมบาดเจ็บได้ถ้าเขาใช้พลังทั้งหมดของเขาผมไม่น่าจะต้านทานไหวผมยัด งอย้ายตัวเองไปรอบๆไม่หยุดความเร็วของเขาสูงมาก เขาช้ากว่าผมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นตอนที่ผมใช้เวทเคลื่อนย้ายอยู่ผมเริ่มกลัวว่าเขาจะโจมตีถูกผมได้สถานการณ์แบบนี้ไม่ดีแน่ผมหลบออกด้านข้างก่อนจะเริ่มไล่เวทมือของผมเริ่มเปล่งแสงสีขาวรัศมีเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นเวทที่แตกต่างกับที่ผมใช้ไปในตอนแรกนี่คือเวทที่ผมปรับปรุงขึ้นแล้วคมดาบแสงผมสามารถควบคุมเวทนี้ได้ด้วยการขยับมือทำให้ผมสามารถใช้มันโจมตีโดยตรงได้เลยมันเป็นเวทมนต์ระดับหกการรวมพลังโจมตีเข้าใส่เป้าหมายเดียวจะให้พลังที่แข็งแกร่งขึ้นมากมันเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้อาณาจักรพิสุทธิ์อาจจะโจมตีไม่ถูกเขาเพราะเขาเร็วเกินไปรวมทั้งเวทโจมตีวงกว้างแม้จะมีขนาดใหญ่แต่มันกระจายตัวมากเกินไปมันอา จะจะไม่สามารถทำให้เขาบาดเจ็บได้ตอนนี้ผมได้แต่เดิมพันกับคมดาบแสงแล้วผมหยุดเคลื่อนย้ายหมุนตัวกลับพร้อมกับแสงสีขาวเจ้าโจรนั่นพุ่งเข้ามาด้วยเทคนิคการเคลื่อนที่ของจิตวิญญาณการต่อสู้แล้วฟันเข้าใส่ผมด้วยดาบของเขาดาบที่เปล่งประกายด้วยแสงสีขาวเช่นกันผมขยับคมดาบแสงเข้าปะทะไว้ใช่แล้วอย่ามัวแต่หนีมันไม่สะใจหรอกถ้าแกมัวแต่หนีนะได้เลย ข้าจะมอบความสะใจให้แกเองราวกับสายฟ้าฟาดผมปล่อยคมดาบแสงใส่เขาอย่างต่อเนื่องดาบแล้วดาบเล่าตอนนี้สถานการณ์กลับกันแล้วเขาต้องเป็นฝ่ายใช้ดาบของเขาป้องกันการโจมตีของผมถึงผมจะยังไม่สามารถทำร้ายเขาได้แต่เขาก็ไม่สามารถโจมตีกลับได้เช่นกันแล้วเราจะได้รู้กันว่าใครจะทนได้นานกว่าการพลังเวทของผมหรือจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขา